เมื่อสองพี่น้องเข้าไปในบ้านน้องหมาก็ตามเขาไปไม่ได้ น้องหมาจึงได้อ้อมมาด้านหลัง แล้วทำการเข็นถังขยะ จากนั้นน้องหมาก็ได้ปีนขึ้นไปข้างบนทางบันไดหนีไฟ เมื่อสองพี่น้องเข้ามาในห้อง พวกเขาก็เห็นน้องหมาจึงได้นำน้องเข้ามา แต่น้องหมาตัวเหม็นจึงได้ช่วยกันอาบน้ำให้กับน้อง เมื่อแม่กลับมาบ้าน พวกเขาก็ให้แม่รู้เรื่องหมาไม่ได้ จึงได้ซ่อนน้องหมาไว้กับพวกตุ๊กตา แต่ทว่าน้องก็ได้ออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วน้องหมาก็เห็นสามแม่ลูกมีความรักให้กัน ต่อมาสองพี่น้องก็ได้ตั้งชื่อให้กับน้องหมาว่าเบนจี้ เมื่อหลับกันหมดแล้วน้องหมาก็ได้มาที่ห้องของคุณแม่ น้องก็ได้เก็บซองจดหมาย แล้วทำการห่มผ้าให้คุณแม่ พร้อมกับปิดไฟให้คุณแม่ด้วย พอเช้าต่อมาเมื่อแม่มาปลุกเด็กๆ เธอก็เห็นน้องหมา จึงได้ต่อว่าเด็กๆ เมื่อน้องหมายกมือไหว้คุณแม่เพื่อขออยู่ที่นี่ แต่แม่ก็ไม่อนุญาต สุดท้ายแล้วคาร์เตอร์จึงต้องนำน้องหมามาไว้นอกบ้านท่ามกลางฝนที่ตกลงมา